แหง็มนะครับยังคงอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะครับเพื่อไปดูโครงการวางท่อประปานะครับใต้ทะเลด้วยเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันเลยนะครับแล้ววันนี้หมดเวลาของเขย่าข่าวเข้มแล้วครับผมธีระธัญญผลและทีมข่าวทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
จากตัวเมืองสุราษฎร์ธานีออกมาอีกหนึ่งร้อยกิโลท่ามกลางภูมิประเทศภาคใต้ที่เป็นเนินเขาสลับซับซ้อนถึงแล้วครับอนาคตตรงนี้คุณวิชาญนิ่งน้อยผู้จัดการประปาส่วนภูมิภาคชั้นพิเศษสาขาสุราษฎร์ธานีบอกว่าตรงนี้นะครับจะเป็นสถานีจ่ายน้ำและวางท่อประปาท้องเนียนอำเภอขนอนจังหวัดนครศรีธรรมราชจุดสิ้นสุดการวางท่อประปาสีฟ้านี้บนฝั่งก่อนที่จะวางลอดลงใต้ทะเลครับกับผมก็แปลกใจเอ๊ะที่นี่มันขนอนนครศรีนี่ไม่ใช่ดอนสักสุราษฎร์ธานีคุณวิชาญก็บอกว่าโอ้ยป๋าแหง็มนี่ขี้สงสัยแท้เป็นพื้นที่ติดกันครับที่ตำบลท้องเนียนมีชุมชนประปาผ่านก็เลยได้อานิสงส์มีน้ำประปาใช้แต่ป๋าแหง็มเห็นท่อเล็กท่อใหญ่คู่ขนานกันไปก็เลยสงสัยอีกนั่นแหละ
ครับท่อ
ท่อใหญ่นี่เป็นไงฮะ
ท่อใหญ่นี้เรามาจากนาทรายเลยนาทรายอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับระยะทางประมาณร้อยกว่ากิโลเราวางมาตามถนนนะแล้ววิ่งมาทางนี้ครับแล้วตรงนี้ก็ก่อนจะลงลงทะเลครับเราก็มีมีอะไรเขาเรียกว่าเป็นโกวัดน้ำอ่ะวัดน้ำว่าลงทะเลจำนวนกี่ลูกบาศก์เมตร
พูดง่ายๆจ่ายไปเกาะสมุยเท่าไหร่
ครับ
อ่าไม่ได้ลงทะเลจ่ายไปเกาะสมุยเท่าไหร่แล้วท่อเล็กๆที่ผมเดินมาตรงนี้แหละทำไมต้องมีข้อคู่ขนานด้วยนะฮะ
อ่าคือตรงนี้คือเป็นเทคนิคของของด้านช่างเวลาทำความสะอาดในจุดที่ว่าเราวัดปริมาณน้ำตรงนี้ทำความสะอาดเราก็จ่ายเป็นบายพาสได้อ่ะ
หาบตรงนี้ทำความสะอาดก็ปิดก๊อกตรงนู้นให้ใบพัดมาตรงนี้
ครับ ครับ
ท่อมไปนู้นเลยไอ้ช่วงท่อใหญ่ก็ทำความสะอาดได้
ครับ ครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ จากจุดปักธงสีแดงที่ปลิวสวัยนี่แหละครับจุดเริ่มต้นของการวางท่อประปามุดลงใต้ทะเลซึ่งเชื่อมต่อจากท่อประปาสีฟ้าๆเมื่อสักครู่นี้แล้วบ่อพักเชื่อมอยู่ที่บนฝั่งตรงนี้ครับ
ก็จะไปนู้นฮะเกาะสมุยอยู่จากตรงนี้ไปอีกยี่สิบกิโล
ครับ ยี่สิบกิโล
นะฮะ
ครับ
เริ่มต้นจากธงสีแดงๆนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ตอนนี้เราวางได้แปดกิโลเก้ากิโลฮะ
โน่นเห็นลิบๆนั่นแหละครับเกาะสมุย มาต่อกันที่ไซต์งานอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันแล้วครับที่อยู่ติดกับขนอนนครศรีธรรมราชมีอาคารโรงเรือนตั้งเรียงรายอยู่ครับความจริงโครงการนี้จะเสร็จตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วล่ะครับเนื่องจากฝนตกมรสุมเข้ามหาอุทกภัยที่ภาคใต้เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับทำให้การวางท่อล่าช้าต่อสัญญาออกไปอีกหกเดือนคราวนี้ก็ถึงคิวของคุณพิสันอภิรักษ์ภูสิทธิ์วิศวกรควบคุมโครงการอธิบายการทำงานการต่อเชื่อมท่อประปาแล้วล่ะครับ
ท่อที่มาจากโรงงานจะมาเป็นเส้นเป็นท่อนท่อน ท่อนหนึ่งยาวสิบห้าเมตร เราก็เอาไอท่อนสิบห้าเมตรเนี่ยมาเชื่อมต่อกันแบบนี้ ให้ได้ยาวห้าร้อยเมตรก็ประมาณสามสิบสี่ท่อนพอดีก็เดียวลากลงทะเลไปเลย
ให้ เดี๋ยวไปต่อในทะเล
ครับ
เท่ากันนี้ยี่สิบกิโลก็สี่สิบท่อนนี้
ครับผม
ยังไม่พอต้องทดสอบแรงดันของท่อว่าเชื่อมต่อดีหรือไม่
แต่จริงๆแล้วจะใส่น้ำตรงนี้นะฮะเมื่อน้ำอยู่เต็มท่อนี้ก็ดูซิว่าเมื่อน้ำอยู่ในท่อแล้วมันจะแตกหรือเปล่าเอาน้ำ
ครับ
น้ำสะอาดเปล่า
น้ำทะเลครับผมน้ำทะเลสะอาดนะน้ำ
น้ำทะเลก็ได้นะ
อีกสองเดือนแล้วเสร็จชาวเกาะสมุยมีน้ำประปาจากการประปาส่วนภูมิภาคใช้เป็นครั้งแรกที่ต่อท่อจากฝั่งต่อไปนี้เกาะสมุยจะเป็นคู่แข่งทางธุรกิจท่องเที่ยวที่น่ากลัวอีกแห่งหนึ่งแล้วล่ะครับ ป๋าแหง็มและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนะครับเจ้านายปูนปูน